วันนี้ครับออกมาเลาะหาจับเขียดนะครับ วันนี้ได้เขียด เขียดเขาเรียกว่าเขียดอะไรวะเนี่ย เขียดเขียดขาคำหรือเขียดอะไรเนี่ยบาดผมเรียกเขียดขาคำเขียดน้อยๆนะครับ ครับผมเขียดอะไรเนี่ย เขียดอีโมง
เขียดอิโมเขียดขาลายครับแถวบ้านผมโคราชเขาเรียกเขียดขาลาย
ไหน เนี่ย นี่ครับในวันฝนตกเนาะใส่ใส่ขวดแล้วครับ
มับ
โอเค อ๋อ มาดู ไหนตอนนี้ ไหน ว้า
โตบัก
วเขียดอีโม
โตบักใหญ่
เอาใส่ถุง
ใส่ขวดใส่ขวด
เออใส่ขวดพูดพิษเขียดอีโมตัวบักใหญ่เลย ดับพันนิกนะเนี่ยเขาไม่ซองขวดแล้วไป let's go ไปจับกันต่อครับ
ตัวนี้เหรอ
ไหน ไปแล้วนะไปแล้วไปแล้วไปครับจับกันต่อ นี่
กบหาย
อู้กบใหญ่นี่ อู้กบตัวใหญ่เลยไหน มาอีกแล้วหนึ่งแต้มครับนะขวดเรา ใส่ขวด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  นี่ มีไหมตามไหม ไป let's go ไปกันต่อครับ
ดูก่อนมี
เดินดูก่อนท่านี้
กบเยอะเลยตอนนี้
มีกบอยู่ ยังได้ยินเสียงกบหรอ นี่นี่เจอได้ไหม ยังไง
ไปจัดเลย
เกียดอะไรนะ โอ้เกียด โอ้เสียงกบหลองเนาะ เจอไหม มาไกลแล้ว
เดี๋ยวมาแทงปลาเท่านี้แหละตะ
ปลาเลยปลามันบืนใช่ไหม อืมมันก็เหมือนจะปลาบืนแหละครับแบบนี้น้ำมันซับลงมาเนาะ
นี่แหละที่เขามาแทงปลากันทั้งนี้แหละ
อืม
ที่กำมาทางนี้แหละ
แทงปลานะ ดูกับเมตามีปลาอยู่นี่ขอบขอบอย่างนี้เวลาน้ำมันลง ไปครับไปจับกันต่อครับผม มาแบบเรียวๆเลยวันนี้ let's go ถ่ายถ่ายจับ ของแท้วะ จับด้วยมือเปล่าใช่ไหม นี่ ว้าใส่ถังครับใส่ถัง นี่ครับไป ยังหมาในเก่าครับเต้นน้องแดงน้องแดงเลยครับพี่น้องไป let's go ไปกันต่อครับ ขับมอไซค์มาครับสองหนุ่ม สองพานครับวันนี้มากับพานนิกครับผมพานนิกกับ เชฟตาครับพานตาครับผม รายการตัวนะครับ ส่องตามทางนะ มาพานิกเจอตัวแล้วครับ อืมกระโดดนี้วะ กระโดดไปแล้ว พานิกไล่ฮะ ดูครับพานิกนั่งดูอยู่ เวลากระโดดนี้จะตามตัวมันยากนะครับนอกจากจะได้จริงๆนะ ขมุบเข้าให้นะครับรอดูจะเป็นยังไงครับ ขมุบเข้าสองมือเลย ทันไหม ไม่ทันนะฮะตอนนี้ ไม่เป็นไรแต่ตัวหน้าเรามี อู้เสียงกบร้องระงมเลยเนาะ ไหนตามได้ไหม ไม่เจอวะไหนวะ นี่หนึ่งตัวครับใส่ไว้ใส่ครับ นี่นี่ก็เขียดอีโม ไป มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาใส่ดูมาใส่ดู ตะคุ่มมาอีกแล้วนี่ ระดับนายพรานพานิกเรา พานิกพานิกไปเราขับรถต่อดีกว่าไอเราก็จับนะแต่ว่าเราให้พานิกจับนะครับตอนนี้เพราะว่าพานิกจับ จับคล่องแคล่วระวังไวนะครับผมเดินไปก่อนผมแล้วนู่นแสงไฟ ครับนี่ครับคือผลงานเรานะครับไปจับมาครับเนี่ย
ขึ้นของง
เขียดกับ เขียดโม่กับเขียดอะไรนะ
เย็นเต้า
เขียดน้ำเต้ากับเขียดโม่งครับก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับผมก็พอได้ทำเมนูทำกับข้าวอยู่ครับนี่ครับ ก็แค่ได้ออกไม้นะครับนี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
จับมือไง
หาอยู่หากินตามวิถีอีสานครับผม
จับด้วยมือเปล่า
ครับผมจับด้วยมือเปล่าครับผม Let's go แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ